พี่ก๊อกหนูด้วยความที่เราเองเด็กสมัยไม่ได้พูดว่ายุคใหม่ไหมเรามีหัวคิดแหละเราไม่ได้อยากทำงานประจำ
อืม
เราอยากก้าวจับธุรกิจ ครั้งแรกเลยคือก้าวจับธุรกิจแต่เราไม่ได้ปรึกษาเขาเพราะตอนนั้นเราเริ่มห่างกัน
อืม อืม
เราเริ่มห่างกัน พอเราจับธุรกิจ
อือฮึ
เนี่ยก็จะต้องมาพัวพันกับเรื่องบ้านนะเพราะเรื่องบ้านเป็นเหตุ
โอ้โฮเออ
ทำให้ธุรกิจอ้อนจะบอกเลยธุรกิจครั้งนั้นมันทำให้ธุรกิจที่อ้อนจับครั้งแรกมันดาว จนที่อ้อนต้องกลับไปทำงานประจำ
อืม
อ้อนผ่าน part นี้ไปก่อนนะ
อืมได้ได้ๆเออ
ว่าอ้อนกลับไปทำงานประจำแล้ว พออ้อนทำงานประจำที่อ้อนผ่านมาได้ก็เพราะพี่ชายคนนี้แนะนำว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ตอนแรกอะช่วงที่ down ธุรกิจอ้อนกลับไปอยู่สุพรรณ
เออ
พี่ชายบอกว่า อย่าไปอยู่บน เขาโทรหาอ้อนเลยเขาถามว่าอยู่ไหน
อืม อืม
บอกอยู่สุพรรณ
อืม
ไม่ต้องกลับมาอยู่นี่ไปอยู่บนที่ผืนนั้นน่ะ มันไม่โอเคหรอกมันไม่ได้ส่งเสริมให้พลังงานดีให้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วมาแก้เคล็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้
โอ้โฮ เออ เออ
พี่ชาย พี่ชายหนูบอกว่าต้องกลับมาแก้เคล็ดแบบนี้แบบนี้แล้วเดี๋ยวจะมีงานที่ดีเข้ามา
โอ้โฮสุดอะเออๆๆๆๆ
คราวนี้หนูก็ได้งานผ่านไปสักประมาณปีกว่าๆเนาะ
อืม
พี่ชายหนูพูดว่าก่อนที่เราจะได้งานดีหรืองานสบายที่มันดีขึ้นกว่าตอนนี้
อืม อืม
ชีวิตตอนนั้นมันเหมือนลงไปติดลบอีกครั้งติดลบเลยอ่ะเพราะเราไม่เคยติดลบเราติดลบเลยตอนนั้น
อืม อืม อืมอืม
เพราะเราเอาเงินไปลงทุนหมดแหละ
อืม
ก่อนที่จะสบายต้องทำให้ชีวิตให้ตัวเองลำบากนี่แหละคือวิธีการแก้เคล็ดมันมีวิธีการแก้เคล็ดที่เขาบอกหนูแต่หนูตอนนั้นหนู
อ๋อ
ทำให้ชีวิตตัวเองลำบากจริงๆโดยการทำงานที่เขาบอกว่าทำไงบ้างจนมาตอนเนี้ย หนูไอ้ที่หนูทำ automotive ตอนเนี้ย
เออ
คือหนูถามว่าประสบความสำเร็จในชีวิตไหม
เออ
หนูถือว่าสำหรับหนูมันถือเป็นความประสบความสำเร็จเพราะว่าหนูเป็นผู้จัดการเนาะ
เออ
ในขณะที่ตอนแรกอ่ะหนูมาบริษัทนี้หนูมาเป็นเซลล์
เออ
แต่ด้วยความที่เป็นเซลล์มันไม่ท้าทายที่นี่เพราะว่ามันไม่ได้มีค่าคอมอะไรหรอก
อืม
ทุกอย่างมัน ถูกต้องตัดสินใจโดย คนต่างชาติ
อือฮึๆๆ
นะคะแต่เราเคยเป็นเซลล์ที่มันไม่ได้ อย่างนี้ไงมันเป็นเซลล์ที่มันต้อง
ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจเขาใช่ไหม
fight ใช่ไหมเราเป็นเซลล์ที่ต้อง
เออๆๆๆ
fight เราก็เลยมีรู้จักกับพี่ที่อยู่ production เรา
อืม
หนูไม่เคยทำงานโรงงานเลยพี่ก๊อกหนูทำงานบริษัทในเมืองหมด
อืม อืม
มีที่นี่ที่แรกที่เป็นโรงงาน
อืม
แล้วสังคมโรงงานพี่ก๊อกน่าจะเข้าใจอยู่
เข้าใจๆๆ
อ่ะอย่างเราเองเราก็ต้องปรับตัวเข้าหา คนโรงงานเนาะ
อืมถูก
อ้อนอันนี้อ้อนไม่ได้บูลลี่นะอ้อนไม่ได้บูลลี่แต่ว่าอ้อนต้องอยู่ให้ได้ทุกสถานการณ์อ้อนไม่ได้บูลลี่หรือว่าอะไร
เฮ้ย เข้าใจ อันนี้เข้าใจเข้าใจ
กลายเป็นว่าอ้อนก็ต้องกลมกลืนอ้อนก็เรียนรู้วัฒนธรรมอะไรไปกับเขาจนอ้อน
ถูกถูกสังคมมันคนละอย่างกันอืม
ทำงานที่ จนอ้อนทำงานที่เนี่ยผ่านมาได้ตอนเนี้ยปีที่7 ก้าว
ว้าว 7 ปีแล้วเออ
สู่การที่เป็น ผู้จัดการเนาะ
โอ้โฮ
ระหว่างทางถามว่ามีสะดุดไหมมีเพราะว่าตอนก้าวมา production พี่คนนี้โปรโมทเลยว่าให้เป็น sup
อื้อฮืออืมๆ
แต่โดนสกัดกั้นโดนสกัดกั้นนิดนึงมันทำให้การปรับตำแหน่งผู้จัดการช้าลงไป
อ้าว อืมๆๆๆๆ
หนูเองถึงหนูจะเป็นตำแหน่งนี้หนูก็ยังทำงานตามปกติที่ตั้งแต่ล่างขึ้นบนบนลงล่าง
อืม อืม
ล่างขึ้นบนคือ หน้าที่เราตั้งแต่ ลูกน้องจนถึงข้างบนที่เราต้องทำข้างบนคือตั้งแต่นายเราสั่งลงข้างล่างถูกไหม
อืม อืมต้องเคลียร์อืม โอเคเข้าใจๆสายงานอืม
คราวนี้พี่ชายหนูก็ พูดว่าเนี่ย จริงๆอายุก็เยอะแล้วนะ
อืม
ควรจะหาทำธุรกิจอะไรแล้ว
อืม
วันนั้นนั่งรถมาอยู่ดีๆพี่ชายหนูก็พูดว่า
อืม
เรื่องของเรื่องพี่ชายหนูจะมาไหว้วานให้หนูไปเดินเรื่องทหารให้หลานหน่อย
อืมๆๆๆๆโอเคๆๆ
หนูก็เลย เขาก็เลยได้นั่งรถหนูพอนั่งรถหนูปุ๊บเขาก็พูดว่า
อืม
อ้อนที่เคยบอกว่าจะให้ทำธุรกิจอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ดูดวงเลยนะพี่ก๊อฟไม่ได้ดูเลยพูดออกมาเลยบอกว่า
อืม เข้าใจๆอืม
ที่พี่บอกว่าให้ทำธุรกิจอ่ะ
อืม
ทำเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ได้ไหมเขาพูดกับหนูแบบนี้
โอ้โฮ เออๆๆๆ
ซึ่งพี่ก๊อฟหนูมาทบทวนไทม์ไลน์แล้ว เขาบอกให้หนูทำก่อนที่โควิดจะเกิด
อืม อืม
4 เดือน
โอ้โฮเออ
โควิดเกิดมา2 ปีถูกไหมคะ
เออ
2 ปี หนูเปิดบริษัทเนี้ยก่อนโควิด4 เดือน
อืม
หนูไม่คิดไม่รู้เลยใครไม่มีใครรู้ด้วยว่าโรคระบาดจะเกิดขึ้นเขาพูดกับหนูว่า
อืม อืม
ถ้าเป็นไปได้ให้จับเวนี้
อืม
แล้วจะได้จับเงินแบบ ไม่คาดคิดจะรวยแบบไม่คาดคิดเลย
เออ
แล้วหนูจะเล่าถัดไปว่า ทำไมรวยอย่างไม่คาดคิดตัวหนูอ่ะหนูทำงานประจำอ่ะพี่ก๊อฟ
อืม
เข้าใจมนุษย์เงินเดือนเนาะ
อืม
ถึงจะมีเงินแน่นอนแล้วแต่มันก็เราก็ต้องมีค่าบ้านค่ารถ
อืม ถูก
หนูก็เริ่มตอนนั้นเลยพอเริ่มปุ๊บ ตอนแรกว่าจะแบบเหมือนมาเป็นฟรีแลนซ์
อืม
เพราะว่ามี connection บ้างก็เลยจะเป็นฟรีแลนซ์
โอเค
ไม่ได้มันไม่ได้เว้ยมันไม่ได้
อืม
พี่ชายเลยบอกว่าไม่เปิดบริษัทของตัวเองพี่เขาพูดแบบนี้ว่า
อืม อืม
เปิดบริษัทของตัวเองไม่ต้องกลัวว่าจะไปไม่ได้
โอ้โฮเออ
จำคำนี้ไว้ว่า จะรวยแบบไม่คาดคิด พี่แล้วหนูทำงานประจำ
ใช่สิ
หนูจะเอาเวลาที่ไหนไปวิ่งหาลูกค้าพี่คิดเหมือนหนูไหม
ถูก คิดชัวร์อืม
เสร็จ หนูก็เปิดตามคำอ่ะทำไป ไหนๆก็เชื่อมาแล้วจนเรียนจบ ทำงานก็ผ่านมาแล้ว
อืม
หลายที่ที่เขาแนะนำมา
อืมหลาย step แล้วอะอืมอืม
เปิด ก็เปิดจำได้เลยเปิดบริษัทเดือนกันยา
อืม
พี่ก๊อกกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม
บริษัทเพิ่งเปิดใหม่4 เดือนคิดว่ายอดขายน่าจะประมาณเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราต้องเริ่มหาลูกค้าใหม่ถูกไหมพี่ก๊อก
เอ่อ ถูกถูกถูก
พอพี่ก๊อกเองพี่ก๊อกก็ทำธุรกิจถ้าแบบไม่มี
เข้าใจอืม
connection เลยแล้วก็ไม่ได้ไปหาลูกค้าเลย
โอ้ยาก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  หนูบอก4 เดือนก่อน4 เดือนจนถึงสิ้นปีใช่ป่ะ
ใช่
ปิดงบนี่คือเปิดบริษัททำบัญมีบัญชีแล้วใช่ไหม
หนูทำเองทุกขบวนการ
คือ โอ้โหคือเนี้ยคือเรื่องบัญชีอะพี่ไม่นั่นแต่ว่าพี่ต้องส่งยอดให้บัญชีเรื่อยไงพี่ก็ต้องแบบ เออเรื่องยอดมันสำคัญไง เออเดี๋ยวก่อนนะทำเครื่องมือแพทย์เหรอพี่เดี๋ยวพี่พูดมากน้อยไปเดี๋ยวมันน่าเกลียดอ่ะหนูบอกเลยดีกว่าไม่เป็นไร
อือฮึ
เออบอกเลยบอกเลยอืมอืม
ไม่ไม่ ไม่หรอกความคิดหนูคือเราไม่ได้ขายเครื่องเราขายเป็นอุปกรณ์
อืม
supply accessory
โอเคอืม
ไม่นับเดือนกันยาเนาะ
อืมอืมไม่นับ
หนูขายตุลาพฤศจิกาธันวาหนูได้ยอดเดือนละแสน
3 เดือน เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
หนูได้ยอดเดือนละแสนเพราะว่าสิ้นปีนั้นหนูจบยอดที่300,000 บาทในขณะที่หนูเพิ่งเปิดบริษัทใหม่
เฮ้ยเยอะนะสำหรับ
แล้ว
สำหรับเออสำหรับหนูก็นั่งเขาเรียกว่าหนูเป็นประจำด้วยอ่ะแล้วมาเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแบบยังไม่ได้เต็มตัวอะแบบ
ใช่ใช่ ใช่
เออ
แต่หลังจากที่หนู เริ่มเปิดบริษัท หนูเริ่มเคร่งครัดในการปฏิบัติตัวมากขึ้น
โอ้
ปกติหนูสวดมนต์อยู่แล้วทุกแม่ทุกวัน
อืมอืมอืม
แต่มันมีภารกิจหนึ่งที่หนูบอกพี่ว่า สามทุ่ม 15
โอ้ยเออเอออะไรอ่ะ
ถูกไหม พี่ชายหนูแนะนำเคยแนะนำว่า ต้อง เอาอันนี้วางหัวนอนที่พาร์ตเมนต์นะคะ
อืม
ที่หนูอยู่โรงงานหนูจะพักพาร์ตเมนต์
อืม
เอาตรงนี้วางหัวนอนที่ทิศนี้อันนี้อันนี้ซึ่งมันจะมีอย่างหนึ่งที่มันเป็นของสดก็คือดอกกุหลาบ
อืม
ดอกกุหลาบจะถูกวางที่หัวนอนแล้วก็จะเปลี่ยนทุกวันพุธและวันอาทิตย์ในเวลา สามทุ่ม 15อันนี้คือเลิกอันนี้คือฤกษ์ใครฤกษ์มันนะคะอันนี้คือฤกษ์ใครฤกษ์มัน
เฮ้ย ถูก เออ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 
สามทุ่ม 15แต่ก่อนเอาไปบูชาแรกๆยังไม่ได้ทำกิจการกุหลาบเหี่ยวงานก็สะดุดนู่นนี่นั่นพอเริ่มทำกิจการตัวเองเริ่มตั้งแล้วว่าอู้ฉันต้องเปลี่ยนดอกกุหลาบทุกวันพุธทุกวันศุกร์
อืม อืม
ทำอย่างเคร่งครัด แล้วก็พูดคุยกับพี่กุหลาบ ไม่มีใครบอกนะอันนี้คือใครจะหาว่าอ้อนบ้าก็บ้า
อืมอืม
อ้อนว่าพี่กุหลาบคะ ขอให้มีออเดอร์เข้ามาอย่างไม่คาดคิดนะ อาทิตย์นี้หนูขออีกสัก200,000ได้ไหมจะได้ครบ500,000เดือนนี้
เออ
พี่ก๊อฟ เชื่อไหมมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นไม่คาดคิดวันพุธแล้วก็วันพฤหัส หลังคือวันที่เปลี่ยนดอกไม้และหลังวันที่เปลี่ยนดอกไม้
อืม เฮ้ยเออ
อันนี้แล้วแต่คนเชื่อนะอันนี้คือพี่ชายหนูให้ทำมา
เออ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 
ตั้งแต่ ตอนนั้นแหละอ่ะคือก็คือพี่ชายคนนี้แหละแนะนำ
อืมอืม อืม
จน พี่ชายก็แนะนำต่อมาเรื่อยๆอีกจน เนี้ยจนโควิดปีเนี้ย
อืม
ปีที่แล้ว หนูไม่ขอพูดว่าเท่าไหร่
เออ
ปีที่แล้วคือหนูเริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ต้นปีจนเต็มปี64
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆพี่ก๊อก ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเกิดขึ้นจริงๆในระดับเงินเป็นล้าน
เนี่ยพี่กำลังจะบอกว่ามันก็ก้าวกระโดดมาเป็นหลักล้านหรือเปล่า อืม
พี่ก๊อก มันไม่ได้ไม่คาดคิดจริงๆแล้วก็ไม่สำหรับเงินทุนก็ไม่ได้มีเยอะแต่
อืมอืม
มันเป็นแบบว่าไงอ่ะขอให้มีเงินหมุนมาทันนะ
อืมอืม
ขอให้นู่นนี่นั่นนะ
อืม
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นจริงๆโดยที่คนใกล้ชิด
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย
ไม่เชื่อเขาก็เชื่อจนแบบต้องพูดกันว่าเฮ้ยอย่าลืมเปลี่ยนกุหลาบนะ
โอ้โห
จนแฟนส่วนแฟนถ้าแฟนอยู่บ้านเพราะหนูจะไม่ค่อยได้กลับบ้านวันธรรมดา
อ่ะฮะ
อัตโนมัติเปิดไฟให้ห้องพระหนูมีห้องพระ
อืม
เปิดไฟห้องพระตลอดหนูจะพูดคุยกับปู่ตลอดใครจะว่าบ้าก็บ้า
อืม ไม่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 เออเออเอออืม
แต่ไม่เท่านั้นจะมีแรงเสริมอีกหนึ่งแรง
คือ
คือที่บ้านแต่ขอเล่าทีเดียวเกี่ยวกับใน
อืม
part บ้าน
ได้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  เฮ้ยแค่นี้ก็
พอ
อืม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 
แล้ว พี่ชายหนูบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก็จะได้ยอดเท่านี้
อืม
พี่ก๊อก หนูนั่งอ่ะหนูทำงานประจำอ่ะ
อืม
แล้วมันก็ได้จริงๆอ่ะพี่
โอ้โห
ได้แบบถ้าหนูพูดออกไปเดี๋ยวจะบอกว่าเวอร์
เฮ้ยบอกมาบอกมาไม่ต้องไม่มีเวอร์บอกมา
จริงๆ พี่ก๊อกหนูขายยอดได้10 ล้าน ทั้งปีหนูขายได้10 ล้าน
เฮ้ยมัน10 เท่านะเว้ย